ดี อันนี้แม่ใหญ่เนาะ
แม่น
อันนี้กำลังเตรียมพาเขาคุณน้องน้องขวัญอยู่ทั้งคุณ
ใส่ขอเดี๋ยวไปทางคุณ
น้องควร
เบิ่งน้องขวัญกำลังตื่นนอน อันนี้ไปหาอะไรมาดิ
หาอยู่ภูพูน
หาอยู่ผู้เป็นหน่อไม้เนาะน้องขวัญแกงหน่อไม้ได้บ่
บ่ได้แกง
บ่ได้แกง เอา
ดูน้องขวัญกัน
เด้แม่ตู้ใหญ่
แต่งกินยามเช้า ให้ไปหาน้องขวัญน้องขวัญไปหาบ่
คนนี้ไปหา
ผู้นี้
แม่เฒ่าน้อยคนนี้น่ะเพราะว่าพวกมันเป็นน้องของ พ่อเฒ่าเฮา
โอ้
ไอ้ เบาหน่อยไผว่าเคยไทยอยู่ไส
อ๋อ
บ้านนี้มีเคยไทยด้วยว่าซั่น
มีมี
มีเคยไทยบ่แม่
มา
ไม่ต้องมีเคยไทยบ่
มีเคยไทยคนนึง
อ๋อ
เห็นวาสนาวาสนายังเนาะคือได้เคยไทย วาสนาดีแท้
ผม อบอุ่นเนาะผมนะผมตาหลายคน
เคยลาเคยมี
อบอุ่นในของโบอบอุ่นในดิคนลายบ่ของโบ
แมน
ได้นี่น่ะหลายพี่น้องได้
โอ้
พี่น้องแล้วแม่ลาย
โอ้
ซ้ำนี้มาแล้วเดียว
อันนี้ยังอันนี้ยังวันนั้นเบิดมาวันนั้นเบิดบ่นี่
นะ
ยังอีกอะไร
เพื่อนนึง
ลาเฮ็ดซื้อๆเลยนี่นะ
ถ้ามีงานนี้ไว้ถามหมดเลยส่งหลัง
ปางปางกว้างปางควางเฮาสิได้เห็นเนาะว่าคนสิหลายส่ำใดเนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็สิได้กินข้าวเช้าให้บ่แจ๊บปกติกินข้าวเช้าอยู่บ่เจ้า
ฮะ
กินข้าวเช้าอยู่บ่
ปกติกินข้าวข้าวเพล
อ๋อ
นอนตื่นสาย
นอนตื่นสวย
มื้อนี้แหละสิได้กินข้าวเช้าเป็นประวัติศาสตร์นะ
ไป
กับที่มือแบบว่าไปตู้เนาะเด็กกับน้องขวัญนี่ ไปไปกินข้าวก่อน
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวก่อนนะ น้องสาวนอน
อ๋อ
ถ่ายคลิปได้
เห็นเห็น
ไม่ตู่เคยถ่ายกับน้องขวัญ
บ่แม่ตู่เคยถ่ายคลิป
ตลอด
อ๋ออ่ะแม่แม่ตู่ไปกินข้าวบ่ที่นี่สิพาแม่ตู่ไปแล้วสิไป โฟกัสแม่ตู่แล้วบ่ที่นี่
นี่ได้
ไม่ตู่เคยถ่ายเด้
โอ้คือเคยเคยออกช่องน้องขวัญบ่
ออกดูอยู่
โอ้
แต่ว่าว่าจะบ่เป็น เอฟ ซี
ถ่ายเด้
ผมไปตู้มี เอฟ ซี แล้วแต่นี่แน่นอนแล้ว
ไปอยู่นำมันเด้ไปอยู่นำน้องขวัญอยู่เด้
อ๋ออยู่บึงกาฬเนาะ
แม่น
อยู่เคยถ่ายขนาดนั้น
แม่นล่ะ
อ๋อ บ่น้อยได้กินข้าวเช้าอยู่บ่
ฮะ
กินข้าวเช้าอยู่บ่
บ่เคยกิน
บ่โอ้ยว่าซั่น
เคยกินแต่หน่อย ใหญ่แล้วบ่เคยกิน
โอ้ กินตั้งแต่น้อยจนใหญ่
โคตรลงมือได้
เอากินข้าวเอาเซโน
คนป้า ก้อยปลา
แสงเดือนนี่ก็
ตำแตง
มาแล้วจี
มีผักหอม ของหมักนี่สำคัญเลยครับอะไรคือ
แสงเมื่อได้เดือนมากินแล้ว
นี่
ตอนนี้เสียงแค่
เสียงแค่
หอมดอกจำปา
หอมดอกปลา
สยาม
กุหลาบปากเซ่เด้
ได้
เอา
สยามดาวประกายเพชรสวัสดิ์
อันนี้ผมเป็นประกายแน่ไง สยามบุรีบุรีคำไส้นะสยามบุรี
กินปนตรงมีพักเนาะ
น้องมีผักลวกผักพอ มีบะบุ มื้อเช้า แรกของพวกเรา ที่บริคำไซ นะ
มือสาวที่อุดมสมบูรณ์
นะ
สมบูรณ์
ข้าวเหนียวเอามาจับกินพอหน่อย
กิน
อันนี้นำเสนอดิ
เฮาลงมือเลยบ่
ยอดฟักทอง
เอา
ยอมอื้อ
ยอดฟักทองดิ
บ้านเขาเอิ้นยอมอื้อ
เอาพายจับไปเนี่ย กินข้าว
เพราะว่าฟักทองทางผุนเขาบ่นิยมกินเนาะ เขาจะนิยมกินเป็นเป็นผลเป็นหมาก เขาจะบ่นิยมกินยอด
แมนแมนแมน
ฟักทองหรือว่ายอดยอดอ่าบวบ แต่ว่าอยู่อยู่ฝั่งนี่แม่น
ของโปรด
ของโปรดถ้าสุปนี่
กินกับป่นปลาโอ้โหสุดยอดฮะ
ว่าถ้าเขานิยมเป็นสุป
ซุปบ่
สุปสุป
แต่ซุปในส่วนหลายคนคนใต้คนแถวปักเซ่มักกินซุป
ไทยเนื้อนี่แหละสุปอ่ะ
บ่
ไทยเนื้อนี่ คือสุปพักนี่สุดยอดเลยนะ
เมื่อก่อนน่ะเห็นน้องน้องคนหนึ่งยูทูบเบอร์น้องน้องขวัญคือกัน
อ๋อ
ขวัญอ่า สยามบ่ยังสิตอนนั้นนะคนใต้ซุปพักนะเห็นบ่อยขนาดเลย
แม่ตู้ยังไปทายกินแม่ตู้นะ
ใช่ใช่ ใช่ไหมเรากินหรือเปล่า ยั่งเลย เราไปพุ่นเลย
เอา
เอากินข้าวมาหน่อย
ว่าต้องว่าระยะห่างมัน
กินข้าวด้วยไม่ต้องอะไร
กินข้าว <laughs> กินข้าวก็กินผัก
ไม่ได้แซ่บว่าโบเอาจริง
ก็
บ่ทันได้กิน
ไม่ยังที่เจ้าหมักนั่นนี่ ในสายตาก่อน
ป่นปลาครับลวกผัก
โบโบเป็นคนที่หมักป่นปลาแห้งพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี้ กับเขาเห็นแล้วโบโบต้องสั่งไปเห็ดป่นปลาเอ้ยโบเป็นสั่งนี่คอ
ป่นปลากับแจ่ว
ปลาให้กินนะ มื่อนี้เพิ่นก็เลยบ่ลืมต้องเห็ดป่นปลา
ตำแตง เอากินข้าวมาจับปุ่นทางปุ่นทางปุ่นกันเป็นแต่แซ่บหลายคนพ่อแม่
คือวง
นะ
เป็นความอบอุ่นเป็นความอบอุ่นความอบอุ่น
ทางนี้ลงมือแล้วได้
อันไหนแซ่บกว่ากว่าหมูเนาะ อันไหนแซ่บกว่าหมูเจ้า
แซ่บกันเบิด
แซ่บกันเบิด
กันเบิด
นี่พอแล้วมากินป่นปลาเลย
กินอะไรบ่น้อยแล้ว กินหลาย
ป่นปลาลวกผัก
เนี่ยนั่นแหละอบอุ่นแซ่บๆกินข้าว
แม่
โต๊ะ
บ่โบไปไกลหลายเพิ่นอันบ่กล้ากินเลยนะ
อ๋อเต คือคือด้วยความที่ที่ที่อยู่ทางกรุงเทพเนาะทางกรุงเทพนะ ครับอีสานอีสานเขาจะขายคือบ้านเฮาเนาะเวลากินข้าวจะกินร่วมกัน
แม่แม่แม่
แต่ว่าถ้าเป็นอยู่กรุงเทพจะกินจานเดียว
จานเดียว
เป็นอาหารจานเดียว
แม่แม่สุดท้ายนั่น
นะ กินอาหารจานเดียวคืออย่างฝรั่งอาหารจานเดียว จานเดียวหมายความว่าสั่งมาจานนึงแล้วตักกินของเจ้าของแต่สำหรับบ้านเฮาก็จะไปกินร่วม
กินรวมแต่อีกอันหนึ่งบ้านเฮาที่ขาดบ่ได้จริงคือนี่จะมีตลอด
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวจะมีตลอดเนาะ
แม่ยังอยู่เฮือน
อืม
แต่ว่าน้อยก็ออก
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเสียแค่เดียวเราจะบ้าอีก
อ๋อ
แต่มันก็แมนอยู่มันก็แมนอยู่
ข้าวเหนียวเสียงแคนหอมดอกจำปา
กินข้าวกันบ่จ๊ะ
กินข้าวกัน
ตำไม่ตำระเบียบคุณไม้คืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวจะจับได้จับได้แล้วแม่นจะเอาเข้าคุกก่อน
เอาว่างไม่โทรศัพท์เนี่ย
อ้าวเอาคลิปกันก็ต้องเอามาสิ
มื้อนี้ป้าก็บ่ได้
เอาหมูข้าวเลยกันลูก
กินกันเลย
เออก็บอกจะว่างกินข้าว
คุณแม่ตู่มาเลยแบกติ๊บเขามาแล้วเพิ่นเอง
มาแม่มา
เอาเขาเราเอง
อันนั้นมายังยาย
แม่ตู้มือเอาติดเข้า
ติบข้าว
หลายแล้วแม่เขา
ดูมันยังมีข้าวกินดีกว่า
โอ้เด็กที่มา
ดังนั้นก็ได้นะโจ๊กเขาเย็นเขาเมื่อกี้
เขาเย็นเขาก็ได้ทางนี้เขาเย็น
น้ำเองก็ยังสิบ่เบิดแล้วเนาะ
แม่น
มาเติมอีก
อันนี้แหละคือน้ำใจคนลาวเนาะญาติพี่น้องมากก็ดีใจ
กินข้าว
นะ
ก็ต้องมีติบข้าว
แม่
ติบเขา
เขามาสู่
แม่น
อิ่มเลยกับฟ้านี่
แม่นอะไรไม่สน
เออ
แต่ว่าน้องขวัญเนี่ยบ่กินข้าว
บอกกินข้าว
ก็เลยมีคำถามสิถาม
ว่า
<laughs> มีประเด็นอีกแล้ว
ถามตัวถามได้ตอนหน้าหลายคนอยู่สองคนน้องย้อนขึ้นได้ป่ะนี่
อันที่แซ่บก็มั่วกับแม่นปนปลาเด้อผู้ใดเป็นคนปนปลาน้องขวัญเป็นคนปนปลา
มาบ้านน้องก็เลยกินป่นปลาสองคาบเลย
ปนปลา
ของหมักได้ไหมของหมักได้นะเชื่อว่าแนวอื่นนี่แทบจะกินปนปลาแย่งกันกินปนปลา
มือได้ปลาดุก
มุมนี้
รสชาติเป็นเอกลักษณ์ดีปนปลาบ้านเฮาสองอย่างอะ
เวล
กินข้าวกินข้าวก็อิ่มแล้ว กินข้าวก็อิ่มแล้วกินกินกินข้าวแล้วบ่เจ้า
กินแล้ว
กินแล้วอิ่มแล้ว อันนี้ผู้แม่อิ่มแล้วบ่ผู้แม่ อันนี้ผู้ยายโอ้ผู้ยายก็เบิดจานหนึงเลยเด้
แม่นกินเม็ดจานนึงแล้วแม่ตู้
บัดนี้เราคลิปวิดีโอนี่ถ่ายทอดออกไปสิมี เอฟ ซี ถามหาเด้ให้มายามเนาะ
ปีใหม่สงกรานต์
ปีปีใหม่สงกรานต์อ๋อบ้านเฮานี่บุญใหญ่คือปีใหม่เนาะปีใหม่ลาว
บุญใหญ่ก็มีได้บุญประจำปี
บุญใหญ่บุญประจำปีก็มีนะ
อ๋อ
บุญบาน
อ้าวเจ้าบ่เห็นบ่
อืม
ไม่ได้คลิปเจ้าโยกก็ฟง
ถ่ายคลิปอันนี้คือกินข้าวยามมื้อเช้ากินข้าวแล้วสิออกให้ออกหน้าบ่หรือไปไสแม่
แม่น
อ๋อไปสวน
ไปสวนแล้วนะมันเนี่ย
ส่วนปลูกยางพารา
ปลูกยางพารา
แม่น
ยายยังเฮ็ดยังเฮ็ดยังเฮ็ดงานอยู่บ่หรือว่า
โอ้ยมือ
หยุดแล้ว
แค่นั้นบ่เป็นหยังก็ยายก็ไปได้อยู่
ตอนนี้ยังเฮ็ดอยู่บ่
ยามนี้บ่ได้ไปนะลูกบ่ให้ไปนะ
ลูกบ่ให้ไป
อยู่สวยกว่าจ้ะ
แซ่บหลายกับแต่แนวกินยามเช้าขอบใจหลายเด้อ นะเฮ็ดป่นปลาสู่กินเนี่ยขอบใจน้องขวัญ นะตอนตอนบ่ายก็สิได้เมื่อแล้วเด้
เนี่ย
นะ
โอ้คือว่ากลับไวแท้ซั่นน่ะ
นะ ก็คือเฮ็ดเวียก
สามวัน
เฮ็ดเวียกมาสามวันนะเฮ็ดเวียกอยากอยู่ดนๆแหละแต่อยู่แล้วอาจจะบ่มีแนวเฮ็ดถ้ามีแนวเฮ็ดสิอยู่อยู่เด้ เนาะ
ไปปลูกย่างทำสวยนะ
ปลูกยาง
ขี่รถจักรขี่รถจักรล้อไปนำทาง
อ๋อ
ไปฮอด
ปลูกยางแนวเห็ดได้ไหมโบ
น้ำกระดิ่งไปฮอด
อื
ฟาร์มเทศพระเจ้าไปให้ไปสวนลาย
ม แม่นบ่
อ่า
แม่นบ่น้องขวัญ
ธรรมชาติที่งามเลย
อ๋ออยากเห็นวิถีชีวิตบ้านๆเฮาจังซี่แหละเนาะกินข้าวยามมื้อเช้า
ขับรถไถจั่งซี้
เริ่ม ให้น้องขวัญครับรถไถ
เอาเอาเอานี่สร้าง
บ่แจ๊บกินข้าวแล้วให้บ่แจ๊บมาขอบใจแม่ๆนำแหน่
แจ้งในตู้
มา
จริงๆหายใจน้อยขอบใจไปดีกว่า
เจ้านั่นแหละ นี่
ต้องนั่งเว่าเลยต้องนั่ง
นี่นี่บ่แจ๊บ เป็นแนวใด
อิ่ม
อิ่ม
ถือว่า ผ้าขาวมื้อนี้เนาะเป็นเหมือนผ้าขาวสามัคคีเนาะแต่เป็นการต้อนรับอ่าขับสู่ของ บ้านน้องขวัญก็ถือว่าอบอุ่น
อืม โอ้
แล้วก็เขาก็แซ่บเนาะแต่ว่าด้วยความที่ หมูเนาะอยู่พุ่นเขาก็ได้กินบ่อย แต่ว่าปลานี่ป่นปลานี่บ่ค่อยได้กินมีอยู่แต่ว่ารสชาติมันจะมามันแตกต่างอันนี้เหมือนรสรสชาติฝีมือแม่เนาะในบ่น้อยบอกเป็นต้นตำรับกินกันจนบ่เหลือผักนี่เกลี้ยงเลย เอาหมู่บ้านนี่เพิ่นเฮ็ดหมูให้กินนี่บ่ยอมกินนะให้เพิ่นเฮ็ดป่นปลาให้กิน
เพิ่นก็ยิ้มเลยเนาะ
อืม
มีคนยอมเพิ่นก็ยิ้มเลยเนาะ
ป่นปลาเนาะน้องขวัญเฮ็ดแม่นบ่ป่นปลา
แม่นบ่
แม่นบ่นี่
อันนี้คือรอยยิ้มด้วยความเต็มใจนะฮะเราจะเห็น แต่เวลาเราไปตลาด
แม่น
ทางใต้ก็อีกอย่างหนึง
ก็ธรรมดา เป็นเรื่องปกติ
กินอาหารพื้นบ้านนะ
แม่นๆแล้วก็เบิ่งเด้อพาเขาหลายบ่อาหารกับข้าว
โอ้
หลายกว่าคนนะหลายกว่าคนกินกับกับหลายกว่าคนกิน กับกับถือว่าเป็นความอัน ใช้คำว่าโชคดีเลยบ่โบเนาะเพราะว่าเฮามาหาน้องขวัญก็เพิ่นต้อนรับขับสู่เฮาเป็นอย่างดีปกตินี่อาหารจานเดียวก็พอแล้วนะเนาะ พอเฮามากันแบบว่า สามคนหนึ่งแม่นบ่แต่เพิ่นเฮ็ดโอ้โหเต็มที่เลยแซ่บพร้อมแล้วบ่โบ้อะไรเป็นอะไรบ่โบ้
มักป่นปลานัว
หมดบ้านอย่างเดียวบ่
รสชาติบ่เผ็ด
เจ้ากินในเรือสำนี่บ่เนี่ย
บ่อันนี้ก็คือแม่มันกินเด้
อ๋อที่ที่แม่ตู้มาให้เมื่อกี้
แม่น
ยังอยู่บ่โอ้นึกว่านึกว่าเบิดแล้ว
กินกินกินหน่อยนึง
อ๋อกินหน่อยนึง
กินหนึ่งปั้นหนึ่งปั้นก็อิ่มยามเช้า
อ่า
นะกินข้าวอะไรบ่หลาย
มันนี่ก็ถือว่าขอบอกขอบใจเนาะทางอ่าครอบครัวของน้องขวัญที่ให้การต้อนรับขับสู่แล้วก็กับข้าวมื้อที่สามเลยเนี่ยมื้อที่สามเลยเนาะ
อืม
คือบ้านเฮาเอิ้นคาบที่สาม
คาบที่สาม
เป็นเป็นความอบอุ่นแล้วก็มีโอกาสได้กินข้าวสามัคคีนำกันนะถือว่าขอบอกขอบใจหลาย
โอ้
ที่
น้ำตาสิไหลแล้ว
ต้อนรับ
ไม่ลูกกะกับบ้านกับช่องกะให้สุขภาพแข็งแรง
สาธุ
ให้ร่ำให้รวย
สาธุ
ให้มีคำหาเงินหาคำก็ให้ได้ให้มากเด้อลูกเด้อ
สาธุ
ถูกไม่ตู้ก็คือกันอะไรก็ขอให้แม่ตู้แบบว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เป็นหุ่มโพหุ่มใจให้ลูกให้หลานได้พึ่งพาอาศัยเนาะสาธุ
สาธุ
ก็
ไปเนี่ยมาเขาซอยเพิ่นเด้อ
ฮะโอเค เดี๋ยวไปหาหมอ
มาเขาซอยเพิ่น
ไปหาหมอนอนมาเก็บเอา
ไป
เป็นว่ายิงแก้วแล้วเนี่ยว่ะ
ยิงแคว
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ไปบ่ไปน้ำอายนะไปได้
ยิ้มไว้หาอายไหม
เละเบิดเลย
ยิ้ม